มีข่าวที่หน่วยกู้ภัยเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุผู้หญิงคนหนึ่งคลอดลูกในห้องน้ำก็เลยรีบไปตรวจสอบแล้วไปช่วยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ไปเจอคนที่คลอดลูกเนี่ยนะฮะชื่อว่านางสาวเคน้อย
เคน้อย
นามสกุลบุญดอนอายุ 22 ปีครับ
ไม่ใช่คนไทยแน่เลย
เธอเป็นสาวลาวจากแขวงจำปาสักนะฮะเธอก็นั่งรอเจ้าหน้าที่กู้ชีพอยู่หน้าห้องน้ำนั่นแหละ
อืม ว้ายออกมาแล้ว
อยู่ภายในร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
หนูน้อย
เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าธัญรสอำเภอบ้านบึงชลบุรีครับ
อืม นี่โต๊ะก๋วยเตี๋ยวเลยนะเนี่ย
โอ้เจ้าหน้าที่ไปถึงตกใจครับเพราะว่าทารกที่คลอดเนี่ยนอนอยู่ที่พื้นภายในห้องน้ำนั่นแหละ
เออ
สายสะดือกับรกยังติดอยู่กับตัวเด็กอยู่เลยก็เลยรีบช่วยกันนะครับตัดสายสะดือให้
โอ้ย อืมอืม
แล้วก็เอาลูกยางบีบเอาเศษน้ำคร่ำเนี่ยออกนะครับ
ค่ะ
ต้องบีบเอาเศษน้ำคร่ำออกนะ
เพราะว่าเขาต้องตัดทันทีถูกไหมคะไม่งั้นเนี่ยเขาจะติดเชื้อได้
ใช่ครับ ฮะจนกระทั่งเด็กสามารถเปล่งเสียงร้องออกมา ได้เนี่ยนะฮะ
อืมโถ
เป็นทารกเพศหญิงครับน้ำหนัก 2,300 กรัม หลังจากนั้นก็เอาผ้ามาห่อมาหุ้มมาห่มนะครับแล้วให้ความอบอุ่นกับเด็กแล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลบ้านบึงนะฮะ
อืม
นางสาวเคน้อยบอกว่ามีความรู้สึกเหมือนปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำนะไม่รู้อีกนะ
ค่ะ เอ้า
ไปนั่งทำธุระที่โถส้วมแหละ
โอ
จู่ๆลูกเนี่ยหลุดออกมาจากช่องคลอด
้ อุ้ย
เธอก็ตกใจมากเลย แล้วก็รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำไปขอความวิ่งออกมายังไงอะอุ้มลูกใช่ไหมวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากนายจ้างนะครับ
แข็งแรงมากเนาะ
แข็งแรงจริง สอบถามจากบรรดาเพื่อนที่ร่วมงานชาติเดียวกันก็ทราบว่านางสาวเคน้อยเนี่ยเพิ่งจะมาทำงานได้ไม่นานไม่มีใครรู้จักมาก่อนว่าเธอตั้งท้อง
อืม ว้าย
แม้แต่นายจ้างยังไม่รู้เลยว่าเธอท้องนะครับ
โอ้ถ้าบอกนี่นายจ้างอาจจะไม่รับ้เข้าทำงานว่างั้น
โอ แล้วช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เห็นเธอเนี่ยทำงานปกติเลย
อืม
แต่ก็บ่นว่าเจ็บท้องเจ็บท้องแต่เช้าแล้วนะ
อืม
จนกระทั่งเลิกงานครับก็กลับไปอาบน้ำเพื่อพักผ่อน เพื่อนๆที่พักอยู่ด้วยกันก็เห็นนางสาวเคน้อยวิ่งหน้าตาตื่นบอกว่าหนูคลอดลูกอยู่ในห้องน้ำ
เออ
หนูคลอดลูกอยู่ในห้องน้ำ
เออ
เข้าไปพบก็อ้าวเห็นเด็กเนี่ย นอนอยู่ที่พื้นห้องน้ำนั่นแหละเอาแล้วแม่วิ่งออกมาได้ไง
เออเออเออ นั่นน่ะสิ
สายรกยังติดอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอออุ้มมาด้วย
ฟังแล้วงงไม่
คืออุ้มเด็กมาด้วย
ดูแล้วไม่ได้อุ้มออกมาเพราะว่าคนที่เล่าเห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเข้าไปก็เห็นทารกนอนอยู่ที่พื้นห้องน้ำ
อ่า
เขาเห็นนางสาวเคน้อยวิ่งหน้าตาตื่นออกมา บอกว่าเพิ่งคลอดลูกในห้องน้ำ
เหรอ
อ้าว แล้วเลยยังไงสายรกตัดยังไงอะ
อืมแล้ว
หรือว่ามันขาดไปเองโดยธรรมชาติ
ไม่ได้ โอ้ยต้องตัดพี่กัมพู
ฮะ
อืมต้องตัด
โอ้โห
หรืออ่ะก็ปลอดภัยก็ดีแล้ว
คนคลอดง่ายก็คลอดง่ายเหลือเกินเนาะ
ปลอดภัยก็ดีแล้วแหละ
โอ้
ค่ะ
โอ้โห
ก็ยินดีกับคุณแม่คุณลูกแข็งแรงทั้งคู่แต่คุณแม่คลอดแล้วยังวิ่งได้นี่ถือว่าเก่งมากนะคะ
ครับ นี่ต้อง ตั้งชื่อว่าน้องก๋วยเตี๋ยว เพราะว่า
น้องบะหมี่ก็ได้
กำลังอยู่ที่โต๊ะก๋วยเตี๋ยวเลยใช่ไหมเธอเจ็บท้องแล้วก็เข้าห้องน้ำอย่าไปตั้งชื่อว่าน้องโถนะ
<laughs> ค่ะ เออ เนี่ย
ไม่เอานะ
หมันโถก็ได้ เออมีนะมีน้องหมันโถนะอยู่คลื่น
มันโถ ครับ
FM 95เออ อ้าวก็มีคุณผู้ชมบอกว่าแหม
โชคดีทั้งแม่ทั้งลูกนะปลอดภัย
ไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนาะ
อันนี้ไปถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยปลอดภัยแล้วทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว
คุณ
2,300 กรัมเนี่ย